รีวิวการไป One day camp ที่สนามบินสุวรรณภูมิฉบับเด็ก EIS โรงเรียนมัธยมประชานิเวศกันครับ เริ่มต้นวันด้วยการนั่งรถบัสจากโรงเรียนมัธยมประชานิเวศไปสนามบินสุวรรณภูมิ โดยใช้ระยะเวลาทั้งสิ้นประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่ง พอไปถึงเขาก็จะมีพนักงานมาคอยต้อนพวกเราเข้าไปในห้องโถงขนาดใหญ่ๆ ซึ่งพอถึงเขาก็จะให้เราเลือกที่นั่งได้ตามอัธยาศัย ผมเลยเลือกจะนั่งหลังสุด
ผู้ร่วมก่อตั้งการบินไทยตั้งแต่ปีแรกของเรานะครับ มีหนึ่งสายการบินที่เขาอุปถัมภ์เรามาตั้งแต่แรกนะครับ เขาเป็นสายการบินอยู่
หลังจากนั้นพี่ๆแอร์โฮสเตสและสจ๊วตก็เริ่มบรรยายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์สายการบินและหลักสูตรการบินไปเรื่อยๆตลอด 3 ชั่วโมง ซึ่งจะบอกว่าอากาศในห้องโถงเนี่ยหนาวมากเลย
สำหรับผู้หญิงทีนี้เรามาดูท่าสำหรับ อันที่จริงท่าสำหรับผู้ชายก็ เหมือนกันแต่อันนี้เป็นท่านั่งและอ่ะทุกคนเตรียมซ้อมท่านั่ง ท่านั่งแต่อันนี้เป็นท่า
และหลังจากพักเที่ยงพี่ๆแอร์โฮสเตสและสจ๊วตก็ได้แบ่งกิจกรรมออกเป็น 3 ฐานใหญ่ๆ 1. ห้องสำหรับการทวนกฎและข้อห้ามต่างๆของสายการบิน โดยที่จะทำการทดสอบเป็นรายบุคคล ซึ่งจำเป็นต้องทำทุกครั้งก่อนจะทำการขึ้นบินเพื่อความปลอดภัยของทุกๆคน 2. เครื่องบินจำลอง โดยในนั้นจะเป็นเครื่องบินจริงๆ ที่มีปุ่มบังคับ และพี่ๆก็จะให้พวกเราลองเป็นพนักงานเสิร์ฟบนเครื่องบินด้วย 3. ห้องสำหรับฝึกซ้อมรับมือกรณีมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน โดยพี่ๆเขาจะสาธิตวิธีการรับมือเหตุฉุกเฉินเบื้องต้นอย่างละเอียด และหลังจากสาธิตเสร็จเนี่ยพี่ๆก็จะให้พวกเราได้ลองทำด้วยตัวเอง โดยฟังคำสั่งจากพี่สจ๊วตที่คอยบอกเป็นภาษาอังกฤษให้เราได้ทำตาม หลังจากทำกิจกรรมทุกอย่างเสร็จ พวกเราก็ได้เดินทางกลับโรงเรียนอย่างสวัสดิภาพ สิ่งที่เราได้รับในวันนี้มีความรู้มหาศาลที่ได้จากประสบการณ์จากพี่ๆแอร์โฮสเตสและสจ๊วตโดยตรง